สวัสดีครับช่อง Mr.ยางลบวันนี้เรามาอยู่ใน map visionism อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนวิธี awaken นั่นเอง อย่างแรกคุณต้องมี stat ถึงหลอดส้มทั้งหมดหรือง่ายคือถึง soft cap นะ หรือเกินแล้วนะ ก็คือเหมือนแบบ ผมรู้ความหมายของ potential แล้วก็คือเหมือนแบบไงอะ potential ก็เหมือนยังไงอะ เราพัฒนาไปได้ถึงไหนวะนะเนี่ยของ A ลบจะได้พัฒนา strike speed ไปได้แค่580ประมาณนี้เลย เนี่ยนี่คือหล่อส้ม มันต้องหล่อส้มทุกอันเลยนะ ยกเว้น muscle กับ fat แค่นั้น แล้วพอมันเต็มหล่อส้มหมดแล้วเนี่ย คุณต้องหาตัวปาร์คกิยองมันจะเกิดทุกๆ30นาทีในเซิร์ฟ ถ้าเกิดเป็นตระกูลคังแล้วเจออีดิทคือคุณต้องไปคุยกับอีดิท เพื่อ awaken ส่วน ตระกูลปาร์คกับตระกูลอื่นๆน่ะหรือไม่มีตระกูลน่ะมันก็ต้องไปคุยกับไอ้นี่อะไรนะไอ้ปาร์คกินยองส่วนใหญ่ผมแนะนำที่จริงก็มีเดี๋ยวตรงนี้เลยที่นี้เกิดบ่อยมากผมเห็นบ่อยมาก แล้วก็อีกที่หนึ่ง เราวิ่งไป แล้วผมจะมาบอกอัปเดตแหละ ว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้าง แต่ขอไปดูพาไปดูที่ awaken อีกที่อันที่เกิดบ่อยๆที่ผมเห็นนะ มันจะอยู่ตรงกังฟูเลยใช่ตรงนี้ กังฟูเลยมีอีกที่หนึ่งที่ผมไปเจอมา กังฟูตรงนี้เลยตรงนี้มันจะยืนอย่างนี้เลย โอ้ย แล้วก็ตรงนั้นที่ผมเจอ นี่ตรงนั้นผมเคยเจออยู่ แล้วก็ต้องมี street credit เพราะถ้าเกิดเป็นแบบด้านดีมันจะต้อง60ด้านชั่วมันจะต้อง60เหมือนกันด้านชั่วด้านดีดูไงมันก็ถ้าเกิดด้านชั่วเป็นสีแดง street credit แต่ถ้าเกิด street credit เป็นสีฟ้าก็คือด้านดี ประมาณนั้น ต้องมีเกิน60ทุกอัน ทั้งด้านลบและด้านดีแต่ มันด้านดีเพราะผมคนดีเนี่ย212 212น่ะ ส่วนอัปเดตก็มันเพิ่ม Heat Mode กับ Ascension มา แน่นอนคุณต้องมี300 TP ขึ้นไปแต่เขาบอกว่าเขา ลดมาสักนิดหน่อยแต่คือเกมนี้ไอแอดมินกวนตีนอย่างหนึ่งก็คือมันไม่บอกเลยนะว่ามันลดมาเท่าไหร่และ info ไม่อัปเดตด้วย แน่นอนผมเล็ง Heat Mode ไว้อยู่แล้ว ดูคุณแต่ผมแนะนำ300 TP อ่ะถ้ามันอัปเดต info เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกที แล้วก็อัปเดตมวยเหล็กซูโม่และ อย่างอื่นจะไม่ได้ว่าอีกอันหนึ่งเป็นอะไรเดี๋ยวเขาเช็คดิอย่างอื่นเป็นอะไร ไหนดูดิ แล้วก็เมามีวูซัมโบแล้วก็คาโปเอร่าใช่ เมามีวูคืออะไรไม่รู้จัก <laughs> รู้จักซัมโบยังพอรู้จักอยู่แต่คือเมาวีวูคืออะไร ผมไม่รู้เลยเมาวีมูมันคือมันได้จากอะไร แต่มวยเหล็กมาแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากมวยเหล็ก แต่ผมไม่ค่อยเข้ามือเลยพอเปลี่ยนจากเทควันโดมาเล่น boxing มันดูใกล้ๆช้าๆแปลกๆ ผมเลยไปเล่นคาโป เพราะคาโปมันไกลด้วย ก็อาจจะมีแค่นี้แหละ มี Ascension กับ Heat Mode เข้ามาที่น่าสนใจจริงๆ โอเคสำหรับนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย และคลิปหน้าเราผมอาจจะสอนวิธีแบบ Starter Guide แบบมือใหม่เลย โอเค บาย